สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเก็บน้ำ EP 3 ต่อจากคลิปไข่ลอยที่ผ่านมาตั้งแต่ EP 2 นะครับ
จากขวดน้ำที่รกๆแบบนี้นะคะ มีวิธีการเก็บแบบนี้เลย
ให้ทำแบบนี้นะครับ
ทำยังไงนะทำยังไงนะ เปิดฝาออกแล้วก็ถุงมาแบบนี้นะคะ
ทำแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็ปิดฝาครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วครับ
ไหนครับไหนครับ
นี่ครับ
โอ้โหห้อยตกแต่งแบบนี้เลยเหรอ เอาเก็บเก็บ
ถ้าทำไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็จะหมดปัญหา ขวดน้ำรกบ้านแล้วครับ นี่ครับใครไม่เคยทำลองทำดูได้นะครับแล้วจะเกิดผล อันเดียวใส่ได้หลายอันเลยนะครับ ง่ายไหมครับ เก็บขวดเล็กก็ได้นะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีก EP ที่ 4 นะครับกับต่อกับ EP ที่ 3 นะครับ นี่คือวิธีเก็บขวดน้ำแบบตอนที่มันสำเร็จนะครับ เก็บได้เยอะมากเลยครับ ดูนะ ขอบคุณครับ